สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่คำ คำมอด
ช่องพี่มด
ครับผมช่อง
ป๋ามด Official
ครับผมก็
โอเคครับหนึ่งทุ่มสิบห้าแล้วครับทุกคนวางโทรศัพท์ครับ
วันนี้ก็สุขสายใยครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่โหมด
พี่น้องร่วมวงเสียงอีสาน
เพิ่น
ส่วน
มาก่อน
สิประชุมแล้วเดะนี่
ตัวพักนะครับ
อนาคตก็ต้องมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เดี๋ยวเราก็จะพูดกัน
ครับ
เพื่อทำมาหากินต่อไปชีวิตต้องเดินนะ
คุยกันต่อนะครับประชุมกันต่อนะครับ
ก็แฟนคลับเอฟ
ชีวิตต้องเดิน
ซี ก็ขอบคุณ
พูดคุยในรั้ว
แทนคำมอดด้วยว่า
นะครับ
ให้กำลังใจพี่คำมอด และให้กำลังใจ ทุกๆคน แต่ที่สำคัญคือคำมอด เอ่อเริ่ม มีแฟนคลับ เอฟ ซี หลั่งไหล เพราะว่าคำมอดคือตรงๆเป็นคนตรงไปตรงมา
ศิลปินคนไหนยังไม่มา ก็ตามกฎตามระเบียบกันไป
ครับ
ไม่มีหน้าฉากหลังฉาก
สนามทำอะไร
ไม่มีไม่มี
นะครับ
ครับผม ก็ได้รับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็โอเคนะ
ครับ
สาวน้อยมาถูกที่ปะ
เวลา นะครับเป็นเครื่องนัดหมาย
มาถูกที่ถูกทาง เนาะ
ใช่ใช่
เออก็เห็นคำว่าเออ ดีขึ้นเรื่อยๆก็โอเคแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ต้องขอบคุณนะ
ครับ
เอฟ ซี อย่างยิ่งนะ มีอะไรจะบอกประกาศแฟนคลับ เอฟ ซี ป่ะ
จุดไหนครับเช็คด้วยหมอลำแล้วส่งชื่อให้ผม
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
ใช้ถ่าน
อันนี้แพงเนี่ย
ใช้ถ่านก้อนเดียว
ก้อนเท่าไหร่
ตัวนี้ผมซื้อมาเท่าไหร่จำไม่ได้ ซื้อโลตัสน่ะ
อ๋อ
โลตัสเยอะแยะ
โอเคก้อนเดียวใส่ได้เลย
ครับ
มาลูกมาเดินเชือกมาฝั่งนี้ยังว่างอีก
อืม
แล้วพี่กินข้าวกับอะไรเนี่ย
ก็นี่นะข้าวครัว ประหยัดด้วย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ประหยัด
ฝีมือแม่นุ้ยเขาก็อร่อย
เผื่อประชุมเสร็จจะค่อยจะไปอาบน้ำ
มีบอผู้ใดบ่ท่านได้เสือมีบ่
เหรอ
ร้อนมาก
ยังไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
คนไหนที่ยังไม่ได้เสื้อ
อ่ะสวัสดีน้อง
สมาชิกทีมงาน
อ่ะสวัสดีครับ
นะครับพ่อแจกวันนั้นหมดแล้วคนไหนใส่
สวัสดีครับ อ่ะน้องมานะโอ้โหมานะจ๋า สุดยอดเลยมานะ อันนี้ก็สุดยอดอีกหนึ่งคนครับมานะ
มีไหมน้องพงน้องเสื้อ
น้องมานะ
พี่ประชุมมา
เอาเลยตามสบายไปประชุมไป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  โอเคอ่ะคุณสุสายใยเพชรบ้านแพง
ครับผม ประชุมประชุมเพิ่นสิประชุม
อ่า
เพิ่นสิประชุมแล้วว่าซั้น
โอเคไปไปไป ดูน้องมานะ อ่ะชมพู่สวัสดีจ้า
พี่ปออย่างเมื่อกี้พี่ปอแวบ
ชมพู่จ๋าสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคมานะ เอาออกไปนี่มานะมาชุม
ๆพวกเมื่อกี้ได้ยังไม่ถึง ยังไม่ได้อาไปเอาเอาอะไรก็ไปเอาก่อนเนาะ
<laughs>
ส่วนนั้นน่าจะครบหมดแล้ว
พี่มดขยับพี่มดลุกขึ้นดีๆไปนั่งเก้าอี้หนูไป
นั่นแหละวางอยู่ตรงนั้นพ่อเอาไปเลยสองตัว
นั่งเก้าอี้
นี่ครับประชุมแล้วครับผมสวัสดีครับ
นี่จะไปนั่งผีจะเขาไปนั่ง
บนเวทีเลยจ้ะจะมี
สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านเลิกประชุมแล้ว
ประจำวง
บรรยากาศ ดีไหมเจมส์ อา เข้ามาเลย
ป๋าไปถ่ายกับเขาสิเขาแจกน้
อ่ะขึ้นเวทีค่ะ
อะไรนะ
ำไงเขาแจกน้ำอยู่นู่น
ทำงานแล้วขึ้นเวที
อ๋อ
ชะนี
ถ่ายเธอดีกว่า ถ่ายเธอดังกว่า
อย่ามาทอ
<laughs> มาแจกน้ำครับแฟนคลับ เอฟ ซี
วันนี้สคริปต์ปกตินะคะ
มื้อนี้มีปลาบีท็อกไปแล้ว สวัสดีครับ
มดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีจ้า คนสวย
เต้นอยู่ไหนคะ
เต้นนี่ไง
ไม่สูล่ะ
นั่ง นั่งในเต็นท์เนี่ย
รับแล้วนะคะ ชะนีชะนีแล้วเสร็จแล้วขึ้นเวทีเลยชะนี
ครับ
ใช่ไหมป๋ามด
ครับผม สวัสดีตลอด
เขาถ่ายคลิปอุ้งอิงเหรอ
ฮะ
เขาทำคลิปอุ้งอิงเหรอ
อา
มึงเป็นอย่าง อามาไปสุดแล้วเบิ้งนุ
จ้าตรวจให้ ให้ตรวจสอบก่อนมันผ่านไหม
เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวถ่ายติดต่อให้ชมต่อครับผม สวัสดีครับ ต่อครับผม มา ดูกับข้าว
เอาเอาไปสี่สิบเพราะว่าใส่เราห้าบาท
ว่าเราชอบใจ ว่าไงวะ
คันเราว่าอันอันอยู่ใกล้อันนี่มีร้านค้าว่าด้านหน้าผมก็เลยใต้เราไป
ซื้อยัง อันใหม่ซื้อยัง
โอ้ยเราบอกอันนี้เราบอกค่อยอันนี้
เออเลยว่านี่หยังน้ำไปเบิ่งหยังโอ้ยบ่มีผุนอยู่ปั๊มผุน
เต็ม กินข้าวยังเต็ม
เป็นกิโล ตูนต้านเราแต่ดิ
เดี๋ยวฉันสิแค่ใส่ถัง
มันบ่มีน้ำให้มันเลยหกจังซี่
อืม
น้ำบ่มีน้ำมันจะจะจับ
ว่าแค่เราจะไปใส่รถไปไหนดอก
สวัสดีแม่น้อย
ค่ะ
ถ่ายคนมากินกับข้าวอร่อยอร่อย
ตาไปกินข้าว
สุดยอด น้องรัก <laughs> เต็มตักข้าวยังเต็มโอ้เงินเต็มถุงเลยเหรอเงินนั่นน่ะใช่เงินป่ะเก็บหน้าดูเลยเว้ยมอไซค์ก็ไม่ผ่อนแล้วนี่ใช่ไหมเต็ม
รัดรัดหมอนะมาส่งให้ข่อยทำเนียนยกก็ฟ้าหมอนะ
<laughs> ตัวนานๆทีขอบคุณมากครับ
เอาบินค่าทางด่วนไปเบิกน้ำแม่กุ้งมาท่านไปเบิกเตาแก้ว่าไงเนี่ยเอาไปเบิกให้นะเจ้าเอาไปน้ำเนี่ย
นี่ครับผม
ไปจั่งใดเพิ่นบ่ทัน
แฟนเป็นอ่าอยู่ใกล้ชิด
ว่ามี นั่นมา
เตี้ย
ใกล้ชิดกับฟ้านุชเลยฮะนี่ครับ
นี่ได้ใจค่านี้เจ้าก็ได้
สารถี
เพิ่นบ่ทัน
แต่ ร้อยเจ็ดสิบบาท
บ่ทันบอก เออ
โอเค
เพิ่นบ่ทันมีโปรแกรม
ตรงนี้ไปกันแต่ว่า
เออ
ว่ากับบีบีดิ
แม่นเก็บบิลนี่ล่ะไว้
ว่ากับบีได้บีบอกว่ามันเอาไว้ให้กุ้งเลยท่านมา
ฮะ
ถือไปก็ อั่น
<laughs>
เพิ่นบ่ทันว่า
แต่มันว่า
อนุมัติเพิ่นว่า อั่น เออ
ไปอาบน้ำไหนอ่ะ
เออต้องเอา
มีก็มีก๊อกเหรอ
โอนเงินมาอีก
อ๋อมีห้องน้ำด้วยห้องน้ำ
โอ้ ผู้ใดลืมร้านมา
จ้ะ
กินข้าวยัง
เพิ่งมา มากลับเลยป่ะเนี่ย
เหนื่อยอ่ะ
กลับบ้านแพงป่ะ
ก็เสร็จแล้วก็กลับบ้านขอนแก่น
แล้วมีงานป่ะแล้วมาต่อไหมอ่ะ
มีงานวันที่หกพรุ่งนี้เจอกันอีกวันสุดท้าย
เหรอที่หกแล้วยาวเลยอ่ะยาวไหม
เจอกันนะ วันที่หกแล้วก็ไปรถแห่วันวันที่หกก็คือวันที่หกมีงานรถแห่อยู่ที่สุรินทร์
ที่เดียวแล้วกลับมาเหมือนเดิม
แล้วก็ไปรถแห่เหมือนเดิมเพราะว่ารถรถแห่
เหรอ งานเข้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่วันที่เจ็ดก็สองกะ
เหรอ
ก็มีรถแห่ยาวเลย
เหรออ๋อ
ถ้าไม่มีรถแห่ก็จะมาอยู่ค่ะมีโอกาสค่ะ
จ้า เต็มไม่เจอไม่เจอเต็มหน้านานถ่ายเต็มหน่อยฮะยังอยู่เหมือนเดิมครับแฟนคลับ เอฟ ซี จำเต็มได้ไหมครับยังหล่อเหมือนเดิมมีแฟนหรือยัง
เปล่าครับ
อยู่คนเดียวนะเต็มนะไม่มีแฟนเต็มบอกว่าอยู่คนเดียวสบายใจไม่มีเรื่องวุ่นวายโดนสวัสดีโดน
สวัสดีครับ
พระเอกโดนนะนี่
พ่อโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
นี่ไลฟ์สดของน้องอุ๋งอิง
โทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
พ่อแหลม
ยูทูบอ่ะ
ครับ
โอเคให้จบคลิปเลย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็จะมาเจอตลาดตลาดโตโต้อีกแล้วก็ขี่แล้วก็ขี่เข้ามาในตลาดเลยแล้วทีนี้มันมันก็จะมีคนสองคนนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็ถาม
บรรยากาศ
ป้ามาถ่ายอะไรอยู่นี่
เขา หรือถ้าไม่ถามก็ขี่เลยมาเลยตรง
ถ่ายนี่นะ ถ่ายที่คนก็ไม่ถ่ายกันน่ะ
เข้ามา
คนก็ถ่ายเหมือนกันแต่เราหามุมที่เอาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมบรรยากาศรอบนอกบ้างครับผม ข้าวเหนียว โอเคครับ บรรยากาศครัว พ่อแหลมแม่นุ้ยยังอร่อยเหมือนเดิม นะครับ การสนับสนุนจากทุก ๆ คน เอาละครับ เลือกเอาเลยครับ
ส่ำนี้แหละครับ
ครับผม
คนกินหน่อยครับป๋า
กินน้อย กินนิดเดียว
ครับ
โอเคครับ ติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน OFFICIAL กดไลค์ กดแชร์ ครับผม ใช่ กินเหลือมันก็ไม่ดีครับ คนอื่นก็ได้กินต่อ
ครับ
โอเคครับ แฟนคลับครับผม สวัสดีทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ติดตามป๋ามดด้วยนะครับ